บอกเล่า เก้าหกห้า ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือ สช.
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังมีสาระที่น่าสนใจ
โอ้โห
วันนี้มาจากนู่นเลยใช่ไหมชายแดนนู่นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่ชายแดนค่ะ
จะพาไปสนทนากับอาจารย์หมอนายแพทย์สุวัฒน์วิริยพงษ์สุกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาในฐานะที่อาจารย์ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ สิบสอง จะพาไปดูค่ะว่าการปรับตัวของบุคลากรด้านสุขภาพกับงานชุมชนร่วมป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ยังไงบ้างอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
คุณหมอสุวัฒน์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณสุวิทย์คุณอมรครับ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะทราบว่าตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามเพื่อไปดูกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ได้รับการตรวจยืนยันว่าเป็นโควิด สิบเก้า ถึง สี่สิบสอง คนทำอะไรบ้างคะอาจารย์ที่ที่โรงพยาบาลสนามอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ทำอะไรมั่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
เอ่อคือนึกภาพอย่างนี้นะครับผมคิดว่าศูนย์กักกันนี้ก็คือสภาพเรือนจำหรือคุกที่เรารู้จักกันง่ายๆนะครับแต่ว่าสภาพจะแตกต่างกันในแง่ที่ว่าที่เนี่ยปกติแล้วเป็นที่กักกันตัวชั่วคราว
ค่ะ
ก่อนที่จะปล่อยตัวกลับไปยังประเทศต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างอันแรกก็คือว่า เอ่อคนส่วนคือไม่มีคนไทยเลยข้างในมีแต่คนที่เป็นคนต่างชาติทั้งหมด
ค่ะ
มีทั้งกลุ่มที่เป็นคนแรงแรงงานต่างชาติมีทั้งคนที่เข้ามาผิดกฎหมายและอื่นๆนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือเนื่องจากว่าสถานการณ์ในช่วงเวลานี้เนี่ย เกือบทุกประเทศเนี่ยปิดประเทศ ก็เลยทำให้ไม่สามารถส่งตัวกลับประเทศ ต้นทางของแต่ละ สัญชาติหรือพลเมืองเขาได้ก็เลยเกิดสภาพ ค่อนข้างแออัดนะครับในในในศูนย์กักกันแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วพอมีสถานการณ์โควิดเข้ามา อีกเนี่ยก็ทำให้มีความยุ่งยากมากในการจัดการนะครับ เอ่อเราต้องฝ่าฟันไอ้ข้อจำกัดทั้งหลายเนี่ยมาสร้างระบบโรงพยาบาลสนาม ซึ่งผมเข้าใจว่าเท่าที่สื่อต่างๆได้โทรศัพท์มาคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็น แห่งแรกของโลกที่เรามา สร้างระบบโรงพยาบาลสนามในสถานที่แบบนี้นะครับในเรื่องการจัดการกับโควิดนะครับ สิ่งที่เราทำอันแรกก็คือว่า เราจะต้องมาดูสภาพโดยรวมของศูนย์กักกันแห่งนี้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ซึ่งต้องต้องบอกว่า เป็นโชคดีแล้วก็เป็นความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมาก ที่เขาให้ความร่วมมือครับ เขาก็ต้องพาเราเดินดูสภาพของ ศูนย์กักกันหรือเรือนจำแห่งนี้ทั้งหมดทุกบริเวณเพราะว่า ทั้งหมดสี่สิบกว่าคนเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากในการจัดการในแง่ที่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย ถ้าเราอยู่ข้างนอกอยู่ระบบโรงพยาบาลเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ควรจะต้องอยู่ห้องแยก ห้องแยกอาจจะเป็นรายคน นะครับหรือ
ค่ะ
อาจจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น cohort เป็น cohort ward ภาษาแพทย์ก็เรียกกันอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปดูสภาพว่าสามารถที่จะจัดการตามสิ่ง ที่ผมพูดถึงหรือหลักการในทางการแพทย์ได้ไหม
โอ
ก็ปรากฏว่าก็มีข้อจำกัดหลายด้านเพราะว่า
้
เราจะเอาทางการแพทย์อย่างเดียว มาใช้ภายในนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องความปลอดภัย
ครับ
นะครับของลักษณะของ ศูนย์กักกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกันว่าอะไรที่คิดว่าเห็นตรงกันแล้วพอที่จะทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือและความเข้าใจกันอย่างสูงมากครับ
โอ้ค่ะ
พวกผมเข้ามาก็ก็พูด พูดตรงๆว่าเราก็มีอะไรก็ต้องบอกเขาหมดว่าเราคิดอะไร
ครับ
เราวางแผนอะไรบ้าง และเขาเองจะต้องมีส่วนในการตัดสินใจด้วยกันทั้งหมด ความรับผิดชอบเนี่ยถือว่าเป็นความรับผิดชอบด้วยกันไม่ใช่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเราตั้งหลักอย่างนี้ได้เนี่ย สถานการณ์ก็ค่อยๆคลี่คลายไปนะครับ
ค่ะ
เราเข้ามาวันแรกหลังจากได้รับ มอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเนี่ย ผมก็เข้ามาแล้วก็วันศุกร์นะครับวันเสาร์เราเข้ามาเลยครับ เรามาวันแรกเราก็จัดการก็คือต้องแยกกลุ่มผู้ป่วยก่อนครับ
ค่ะ
ทั้งหมดจริงๆแล้วในกลุ่ม ผู้ที่เข้ามากักกันเนี่ย ในฟลอร์ในชั้นเดียวกันเนี่ยมีอยู่สามห้องขังเนี่ยก็อยู่อยู่สี่สิบเจ็ดคนนะฮะ
ค่ะ
ในสี่สิบเจ็ดคนเนี้ยเป็นบวกสี่สิบสองตามข่าวอีกห้าคนเป็นลบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องแยกห้าคนนี้ออกมาก่อน
ครับ
นะครับ ห้าคนนี้แยกออกมาแล้วเราก็ต้องตรวจประเมินสภาพเขา แสดงว่าผมก็ต้องยกทีมแพทย์ทีมพยาบาลมาที่นี่เลย ผมต้องยกเอารถเอ็กซเรย์มาที่นี่หนึ่งคัน เพื่อมาตรวจประเมินสภาวะของปอด ผมต้องเจาะเลือดตรวจดูตามมาตรฐาน ที่เราตรวจที่โรงพยาบาลคืออะไรที่เราทำได้ที่โรงพยาบาลเราจะพยายามวางมาตรฐานให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหลักมนุษยธรรมเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งเราก็ต้องคำนึงถึงเป็นเรื่องแรกอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
เพราะฉะนั้นก็จัดบริการที่คุยกับทางทางทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเวลานำคนไข้ออกมาเนี่ยก็ต้องให้ตำรวจเป็นคนนำออกมาประกบมาหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
โดยที่มีเจ้าที่พยาบาลเราร่วมกับทีมแพทย์นะครับ วันแรกเนี่ยเราแยกหนึ่งเราแยกห้าคนออกมา เพื่อให้ไปอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องจัดเตรียม ห้องพักนะครับให้มี ความเหมาะสมมากที่สุดมีอากาศถ่ายเทอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็แยกออกไปห้าคน ส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็ต้องประเมิน สภาพครับ โดยการรอโดยการดูผลเลือดแล้วก็ผลเอ็กซเรย์ซึ่งเราคงไม่ได้ตัดสินใจเฉพาะ แพทย์หรือพยาบาลที่อยู่หน้างานเรื่องนี้เรื่องจากเป็นปัญหาระดับประเทศไม่ใช่ปัญหาระดับประเทศคือสเกลของโจทย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพวกผมในพื้นที่เฉพาะ ในระดับอำเภอจังหวัดหรือภาคใต้แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของประเทศ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราต้องปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ
เช่นฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยไม่ได้อ่านโดยหมอมาที่นี่นะครับเราก็ส่งให้อาจารย์แพทย์ช่วยอ่านช่วยประเมินให้ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน สิ่งที่เราคิดตรงกันก็คือว่า คนที่มีความเสี่ยงมากที่สุด ถ้าเราดูจากสภาพซึ่งผมก็ต้องรายงานให้กับผู้ใหญ่ทราบเป็นระยะอาจารย์ทราบเป็นระยะว่าผมมาประเมินข้างในเนี่ย ถ้าจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในเนี่ยผมสามารถทำอะไรได้บ้างก็ต้องบอกไปหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อสรุปตรงกันก็คือสำหรับคนที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ย ด้วยสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยคงไม่สามารถให้บริการทางการแพทย์ตามมาตรฐานได้ถ้าเรา จัดบริการเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยตัดสินใจที่จะเรียนผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจว่าต้อง ต้องขยับเอาคนกลุ่มเสี่ยงนี้ออกจากศูนย์กักกันก็โชคดีครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาเข้าใจเรา ก็คือหญิงตั้งครรภ์
ค่ะ
หนึ่งคนซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงนะครับอายุครรภ์น่าจะประมาณยี่สิบสัปดาห์ประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก เดือนนะครับ คนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหลังจากเราเห็นผลเอ็กซเรย์เนี่ยก็พบว่า มีคนที่เป็นปอดอักเสบหรือปอดบวมอยู่ห้าคนในทางการแพทย์ก็ถือว่าสองกลุ่มนี้ครับที่เราประเมินมีความเสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นก็ทำให้วันจันทร์ครับช่วงเช้าเราสามารถส่งผู้ป่วยเข้าไปที่โรงพยาบาล สงขลานครินทร์ได้หนึ่งคนกรณีของหญิงตั้งครรภ์แล้วก็อีกห้าคนเนี่ยส่งไปรับการรักษาต่อที่
ค่ะ
โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เริ่มจัดระบบโรงพยาบาลสนามเช่นปรับสภาพห้องขังคล้ายๆว่าถ้าผมพูดภาษาข้างนอกเหมือนทำห้าสอหรือ Big Cleaning Day กัน
ครับ
แต่ว่าการทำเนี่ยต้องทำโดย
ค่ะ
โดยผู้ที่ถูกกักกันหรือผู้ต้องขังเองนะครับ
เขาต้องทำเองใช่
ไม่ใช่หมอพยาบาลไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปทำนะครับเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้มันมีเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเสี่ยง
ครับ
เราต้องจัดการยังไงให้เขา ให้เขาทำความสะอาดกันเองให้เขา คือเรามีล่ามคล้ายๆว่าให้เขามีล่ามคนหนึ่งที่จะสื่อสารกับเรานะครับในการที่จะจัดการ สภาพที่เขานอนอยู่เราต้องแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม เรากระจายห้องที่หนาแน่นไปยังห้องข้างเคียงที่ดูเบาบางกว่า ใช้หลัก physical distancing เท่าที่ทำได้
ค่ะ
เดิมเขานอนพื้นเราก็เอาเบาะสนามของโรงพยาบาลมามีหมอนมีเบาะ อาหารเดิมที่กินใส่ถุงไม่มีช้อนใช้มือเปิบเอาพูดง่ายๆอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีถาดหลุมให้เขา ก็ต้อง
แยกกันกินหลุมใครหลุมมัน
ก็ต้อง ช้อนมีอะไรทุกอย่าง
ครับ
ครับก็คือเป็นโรงพยาบาลสนามแต่ว่า ยกระดับจากของเดิมที่เขาเป็นอยู่ครับ แต่ต้องเป็นไปตามสภาพนะครับ
แล้ว ค่ะอาจารย์
การตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยต้องตัดสินใจร่วมกัน ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตมอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังเป็นขั้นตอนเนี่ยแต่ว่าในทางการทำจริงเนี่ย ไม่ง่ายนะครับ
โหยากยาก
ไม่ง่ายเลยเพราะว่าเรื่องการสื่อสารเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยมันยาก
ยากค่ะ ค่ะ
กว่าเราจะทำความสะอาด เรือนพักให้เป็น ให้เป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราใช้เวลาเกือบสองวันฮะ ค่อยๆเปลี่ยนสภาพเขาคือถ้าใครมาวันแรกกับวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
เห็นแตกต่างชัดเจน
จะต่างกัน
ไม่
เลย
คงไม่ได้คิดว่าโอ้สามารถแปลงสภาพได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
ครับ ครับ
เช่นตอนนี้เหมือนคนไข้ในโรงพยาบาลนะครับทุกคนจะเป็นจะมีเสื้อโรงพยาบาลสวมใส่
ค่ะ
เราขอให้เขาเอาชุดเดิมออกทั้งหมดนะครับเราถือว่าเป็นขยะติดเชื้อเพราะว่าเชื้อโรคอาจจะติดอยู่ในเสื้อผ้าเขา แต่นี้ทุกคนมีชุดโรงพยาบาลใส่มีเบาะให้นอน มีถาดหลุมประจำตัว เราทำเหมือนกับมีประวัติผู้ป่วย เป็นรายคนเป็นชาร์ตผู้ป่วยเลยครับแต่แทนที่อยู่โรงพยาบาลมาอยู่ที่ศูนย์กักกันแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ครับมีรูปเราต้องใช้รูปเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าชื่อบางทีชื่อซ้ำกันอะไรเนี่ยครับมันมี
อ๋อ
<laughs> จุกจิกเยอะแยะนะครับและวันนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่
ค่ะ <chuckles>
เอาหุ่นโรบอทนะครับมาช่วยวัดไข้ให้เราเพื่อลดความเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่ทั้งตม.และเจ้าหน้าที่น้องพยาบาลเราจะเข้าไปวัดไข้ นะครับ
ค่ะ
อันนี้เล่าให้ฟังพอสังเกตว่าจนมาถึงวันนี้มันก็มี ความคืบหน้าเป็นไปตามลำดับครับ เรื่องยาเนี่ยเราให้ยาตั้งแต่วันแรกนะครับ
ค่ะ
วันเสาร์ที่เราเข้ามาเนี่ยเรารู้เลยว่าการกินยาเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญของการควบคุม
โอ้
ครับเพราะฉะนั้นทุกคนได้รับยาครับเหมือนกับคนไทยที่ได้รับเลยครับอันนี้ผมยืนยันครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะได้
ผมยืนยันได้เลยครับยาตามสูตรมาตรฐานที่ควรเป็นนะครับ
ได้ ค่ะ
ซึ่งซึ่งแพทย์ก็จะประเมินแต่ละท่านนะครับอย่างเช่นคนท้องเราไม่ให้โคโรควินอย่างนี้เป็นต้น คนที่ปอดบวมส่งไปหาดใหญ่เขาก็ให้ตัว ฟาวิอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เหมือนกับคนไทยที่เราได้เลยครับ
ค่ะ
ได้ยาแบบเดียวกันเลย
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าค่อยๆก้าวทีละก้าวครับ ไม่สามารถจัดการเบ็ดเสร็จได้ภายใน หนึ่งวันสองวันครับอันนี้เราทำมาตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันนี้วันพุธนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นรูปเป็นร่างเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างจริงๆที่จะพูดเต็มปากว่าเป็นโรงพยาบาลสนามได้ผมคิดว่าน่าจะประมาณวันจันทร์นะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์จะเป็นการเตรียมความเข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรากับทีมของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งในระดับผู้ปฏิบัติทั้งในระดับผู้บริหารแล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือชุมชนนะสำคัญมากครับ เราต้องให้ความมั่นใจชุมชนว่าเราจะจัดการข้างในเนี่ย เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับคนในชุมชนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
นี่แหละกำลังจะถาม
ค่ะ
ผมต้องให้ความมั่นใจชุมชนที่นี่ว่า
อาจารย์เลยข้อนี้ ฮะ
อืม
ทุกอย่างจะจัดการเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้
ครับ
แต่ถ้ามีความจำเป็นที่เราต้องส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยเราต้องส่งโดยรถโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน
ครับ
พนักงานขับรถพยาบาลที่มารับต้องใส่ชุดป้องกันเราซีลรถเต็มที่ นะครับขยะทุกอย่างที่อยู่ในเรือนจำนี้ที่อยู่ในห้อง ในโซนนี้ถือว่าเป็นขยะถุงแดงเป็นขยะติดเชื้อเรามีรถโรงพยาบาลมารับทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องให้ความมั่นใจชุมชนว่าไม่มีอะไรเล็ดลอดไปในชุมชนครับ
ความรู้ความเข้าใจของประชาชนนี่เขารับได้ไหมอาจารย์ตรงนี้
ค่ะ
ผมคิดว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ที่อยู่ที่อำเภอสะเดาโซนด่านนอกเนี่ย เรามีคนไทยอยู่ในมาเลเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบแปด
ครับ
นะครับซึ่งก็มีการคัดกรองมีการเพาะเชื้อมีการตรวจโดยทีม เป็นลำดับอยู่แล้วความเข้าใจนี้แรกๆก็อาจจะมีความวิตกกังวลแต่ว่าผมคิดว่าพอทำได้ไปสัก สามสี่วันห้าวันเนี่ยความชัดเจนอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยผมเข้าใจว่าสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นครับว่า สุดท้าย อย่างเช่นกรณีคนไทยนะที่อยู่ในมาเลที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายก็คือ พี่น้องเราคนไทยด้วยกันนะฮะเราต้องดูแลเขาซึ่งผมคิดว่านั้นเคลียร์ไปได้ระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน
ครับ
คนที่เป็น ที่อยู่ศูนย์กักกันแห่งนี้ขณะนี้เขาก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ผมเชื่อในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็จะดูแลเขาเช่นเดียวกัน ความเข้าใจนี้จะเป็นความเข้าใจพื้นฐานที่จะทำให้เราทำงานได้ ได้ได้ไม่ยากนักนะครับแต่ก็ต้องมีอะไรก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าเราทำอะไรอยู่เราทำถึงขั้นตอนไหนและเราจะทำอะไรต่อเช่นเราชัดเจนว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ค่ะ
เราจะดูแลเขาจนตามมาตรฐานคือสิบสี่วัน นะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องส่งมอบ ให้กับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพื่อดูแลต่อไปครับ
ครับ
ตามกระบวนการครับ
ค่ะ คือสื่อสารชัดเจนให้ ทั้ง สี่สิบสอง คนบวกอีก ห้า ที่ไม่ป่วยเนี่ยได้รับทราบ ในฐานะที่อาจารย์หมอเป็นประธานกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนหรือกขปเขต สิบสอง เนี่ยค่ะเอื้อต่อการทำงานของอาจารย์บ้างไหมคะ
ครับ ครับ ก็ช่วยได้มากครับเพราะว่าผมคิดว่าหนึ่งความเป็นเครือข่าย คือลักษณะกลไกของกรรมการเขตสุขภาพประชาชนเนี่ยเราทำงานในแนวราบ เราต้องมีพรรคพวกทำงานกันเป็น network นะ
ค่ะ
ฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันเนี่ยทำให้เวลาเราขอความช่วยเหลือ เราพูดในสิ่งที่ ในร่มของกขปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราขับเคลื่อนได้และเกิดความมั่นใจได้ ซึ่งคิดว่า ในกขปเนี่ยประเด็นที่ตรงกันมากเหล่านี้คนกลุ่มนี้ก็คือ กลุ่มคนชายขอบกลุ่มคนเปราะบางทางสังคม ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะที่เป็นคนไทยนะครับแรงงานต่างชาติเนี่ย คนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางทางสังคม
ครับ
ตรงกันเลยครับเป็นหนึ่งในสี่เรื่องที่กขปเขตสิบสอง เจ็ดจังหวัดตอนล่างของเราเนี่ยทำเป็นเรื่องประเด็นการขับเคลื่อนสำคัญในช่วงสองปีแล้วครับ
ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้วครับยิ่งเกิดเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เห็นว่า ถ้าเราถ้าเราได้ยึดหลักของลักษณะของการขับเคลื่อนที่ต้องใช้ภาคีเครือข่ายในการทำงาน ในการที่จะต้องใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ยผมคิดว่านี่ก็เป็นโจทย์ที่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 ท้าทายเราครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าตรงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ กขปเขตสิบสองเป็นพลังสำคัญขับเคลื่อนสู้โควิดได้สำเร็จไหมคะ
ครับเรามีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่มากมายนะครับด้วยความเข้มแข็ง ของตั้งแต่ชุมชนขึ้นมาของเครือข่ายที่เรารวมตัวกันมาตลอดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่า ช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะมีการปรึกษาหรือกันทางการประชุมที่เป็นทางการเราก็ใช้ลักษณะการประชุมออนไลน์กัน ซูมบ้างหรือแล้วแต่ตัวโปรแกรมตัวไหนนะครับเพื่อสื่อสารกันว่าตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะครับแล้วการทำงานเนี้ยมัน โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยรูปธรรมในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาได้ทำอะไรบ้าง
ครับ
มีน่าสนใจทั้งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราเห็น
ค่ะ
ความเอื้ออาทรของผู้คนในชุมชน การดูแลคนยากไร้เขาไม่ใช่ มีปัญหาเฉพาะเรื่องโควิดแต่เรื่องสภาพเศรษฐกิจสังคมซึ่งทำให้เขาไม่มีงานทำ
ครับ
ไม่มีข้าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคนที่เป็นโควิดที่โพสิทีฟจะกลับไปอยู่ไปสู่ชุมชนได้ยังไงผมคิดว่าที่ผ่านมาเราเห็นว่า ถ้า พลังจากชุมชนข้างล่างเข้มแข็งและมีเครือข่ายเป็นหนุนเสริมให้ความมั่นใจเขาเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายเรื่องเนี่ยมันไปได้ด้วยดีแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าอกเข้าใจร่วมกันนะครับผมมีตัวอย่างอย่างเช่นว่า ผมมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่เป็นโควิดเนี่ยเป็น เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับเขาจะกลับมาจากปากีสถานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พอเขาโควิด positive แล้วเนี่ยโอ้ชุมชนณวันแรกเนี่ยชุมชนไม่ไม่ พูดง่ายว่าเป็นที่รังเกียจเลยล่ะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วชุมชนข้างๆเนี่ยก็รังเกียจชุมชนเขา
อืม
ชุมชนเขาคนในชุมชนเขาเนี่ยจากหมู่บ้านเนี้ยไปซื้อของหมู่บ้านนึงเนี่ยก็ไม่กล้าขายให้ถึงขั้นนั้นนะฮะเรื่องใหม่ๆจริงๆเลยฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากที่พอเขาเข้ากระบวนการ แล้วชุมชนเข้าใจขึ้นเช่นอ้าว ชุมชนบางส่วนเริ่มเข้าใจโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิดเข้าใจบอกว่าเอ๊ะ เราจะไม่ดูแลเขาได้ยังไงเขากลับมาจากปากีสถานขณะนั้นเนี่ย ผลการตรวจเนี่ยขณะนั้นเนี่ยเขามาเนี่ยสบายดีนะครับผ่านสุวรรณภูมิอะไรมาเรียบร้อยนั่งรถกลับมาถึงบ้านเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ไปกักตัว แต่ชุมชนไม่อยากให้ไปที่บ้านก็มาที่มัสยิด ที่มัสยิดที่กักตัวก็มีผู้นำศาสนาคนที่เขาเข้าใจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เป็นเครือข่ายเข้าใจไปเยี่ยมทุกวัน จนกระทั่งมาได้ สามสี่ วันแล้วเป็นไข้แจ้งมาที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลออกไปทำการเพาะเชื้อให้ถึงในชุมชน พบว่าเป็นบวก นำตัวกลับมารักษาในโรงพยาบาลจนครบ สิบสี่ วันแล้วนำตัวส่งกลับไปในชุมชน ระหว่างทางเนี่ยเราได้รับ เสียงหรือกระแสจากชุมชนบอกว่าคนนี้ไม่ให้กลับบ้านแล้วล่ะเป็นโควิด
โอ
โอ้้
แต่กระบวนการที่เราทำกันในระหว่างที่เขารักษาที่โรงพยาบาล เรามีทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทีมผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาค่อยๆ หรือแม้กระทั่งภรรยาผู้ป่วยเองไปนั่งคุยตั้งวงล้อมกับชุมชน
ครับ สร้างความเข้าใจ
พูดจาภาษาแบบ
ครับ
คนที่เป็นพี่น้องกันอะ
ครับ
จนสุดท้ายภาพสุดท้ายที่ผมลงได้มีโอกาสร่วมไปที่ชุมชนเองก็คือ สำหรับผมประทับใจมากนะก็คือชุมชนให้ ให้รับการต้อนรับ ต้อนรับเขาอย่างดีในฐานะเขาเป็น คนที่เป็นพี่น้องเขาอะในหมู่บ้านเขาชื่อว่าหมู่บ้านท่าโพที่อำเภอสะเดานะครับ
ค่ะ
เขา ผมว่าเขา โอ้เขาน้ำตาซึมเลยคือจากวันแรกที่มาแบบไม่มีใครเอา
ครับ
แต่วันนี้ชุมชนบอกกลับมาเลยเราจะช่วยกันดูแล นะ ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนายกอบตมาช่วยกันบ้านเนี่ยถูกจัดใหม่โดยคนในชุมชนเองนะครับ
อื
จัดจุดเยี่ยมมีเว้นระยะห่างใ
ม
ครับ
ครจะมาเยี่ยมต้องอยู่จุดนี้ของมาเยี่ยมต้องตั้งตรงนี้ต้องมีมีแอลกอฮอล์ล้างมืออยู่หน้าบ้าน
อืม
โอ้นี่เป็นภาพที่ดีมากเลยครับและคนในชุมชนบอกว่า ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดเลย อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นี่คือเรื่องราวต่างๆที่มี นะครับมีความสวยงามเยอะแยะนะครับ
เติมพลังใจให้ดีจริงๆ
ครับ ได้ครับ อาจารย์จากในพื้นที่ทั้งเรื่องแรงงานกับกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยสำหรับภาพรวมทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
อยากให้อาจารย์ฝากสั้นๆ อาจารย์มองว่าหัวใจที่จะเป็นภาพรวมสำหรับคนไทยทั้งประเทศที่จะทำให้เราผ่านโควิด สิบเก้า ไปได้เนี่ย ตรงนี้อาจารย์มองว่ามันคือเรื่องอะไรครับ
คือถ้าผมพูดจากลักษณะคนที่อยู่หน้างานทำงานในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้แยก เชื้อชาติวรรณะ นะ
ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นผลกระทบไปทุกประเทศทุกชาติในโลกนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อาศัยจังหวะนี้ในการมาทำงานร่วมกันเนี่ยผมคิดว่ายากมากที่จะฟันฝ่าไป
ครับ
เราจัดการประเทศเราได้ดีประเทศเพื่อนบ้านเรา ไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าสักวันหนึ่งก็ต้องกลับเข้ามาในประเทศเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในขณะนี้ก็คือความเอื้ออาทรความเห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคน สำหรับแรงงานไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายณวันนี้เขามาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราทำหน้าที่ของ พลเมืองไทยที่จะดูแลเขา
ครับ
เราทำหน้าที่เหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งที่ดูแลมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าโดยพื้นฐานคนทุกคนเนี่ยอยากเป็นคนดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ที่เป็นความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะช่วยหล่อเลี้ยง ทำให้เราทำงานแล้วซึ่งมันก็มีคุณค่านะ
ค่ะ
คือเวลาผมพูดเนี่ยเวลาผมพูดทีมแพทย์พยาบาลแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
น้องๆที่จะต้องมาเก็บดูแลความสะอาด นะครับ หรือผมมาในศูนย์กักกันเนี่ยถ้าผมไม่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูแลพวกผม ที่จะต้องเข้าไปเวลาเราต้องไปตรวจเราต้องไปประเมินอาการ ไม่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ ไม่เคลียร์ห้องให้ผมเนี่ยผมไม่สามารถย้ายคนไข้ได้เลยเนี่ยที่เขาเคลียร์ห้องกันภายในสองชั่วโมงนะ
ค่ะ
เช็ดถูกันห้องน้ำก็ต้องเช็ดกันเองถูกันเองฮะไม่มีใครฮะเพราะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ถูกกักไปร้อยกว่าคนนะ
อืม ค่ะ
ครับ
โดนไปเหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องก็ต้องช่วยกันทั้งหมดครับ
โอ้โห ใช่
ครับ
ก็ก็อยากจะนำเรียนว่าจริงๆผมคิดว่าโควิดเป็นโอกาสของทุกทุกคนเนาะ
ค่ะ
ในการที่หันย้อนกลับมามอง ตัวเราเองครอบครัวเราว่าชุมชนเราว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็คือ เรื่องพื้นฐานของความเป็นมนุษย์อ่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องสามัญสำนึกนะ มันไม่ต้องใช้วิชาอะไรมาก ถ้าคิดง่ายๆว่าเขาเป็นพี่น้องเราเราจะดูแลเขายังไงอ่ะผมว่าคิดคิดได้แค่นี้มันก็
มาเอง
ทำต่อได้หรอ
ครับ
ใช่
ไม่
นะ
ค่ะ
ต้องคิดพลิกแพลงหลายตลบ
ก็ต้องบอกว่าคืนนี้
นะ โอ้
ครับ
เป็นบทสรุปที่งดงามจากอาจารย์เลยนะครับ ก็คือพื้นฐานความเป็นมนุษย์ ความเอื้ออารี ความมีน้ำใจ รวมถึงเรื่องสามัญสำนึกของแต่ละคน จะทำให้ผ่านโควิด
ค่ะ
อ่าครับครับแต่ก็โอเคล่ะมันต้องมีหลักวิชา
ไปได้นะครับ ครับ
มันจะติดกันยังไงเราก็ต้องโอเคเข้าใจตรงนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยของของทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นเรื่องพื้นฐานนะ
ครับ
การสวมใส่ชุดอุปกรณ์ก็ต้องให้มั่นใจจริงๆทุกคนที่มาทำงานหน้างานผมโรงพยาบาลสนามเนี่ยเมื่อออกจากโรงพยาบาลสนามเนี่ยกติการ่วมกันคือกลับไปถึงปุ๊บต้องอาบน้ำทันที
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเรามีกติการ่วมกันครับ
ก็มีข้อปฏิบัติอยู่สำหรับป้องกันเอ่อเชื้อโรคจากทีมงานเนาะ
ใช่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 ครับผม
ส่งกำลังใจนะคะอาจารย์หมอสุวัฒน์คืนนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณหมอสุวัฒน์วิริยพงษ์สุกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลามาคุยกับคุณผู้ฟังในคืนนี้ดิฉันขอมอบสองตำแหน่งให้คุณหมอละกันค่ะในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามที่สะเดา
ครับ
ฉายภาพให้เราเห็นความยากลำบากในการทำงานแล้วก็ในฐานะประธานกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนหรือกขปเขตสิบสองซึ่งเขาคือคือเขาทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วด้วยกลไกของเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นรพสตอสมหมออนามัยโต๊ะอิหม่ามใครต่อใครที่คือเวลาเพื่อนยกหัวโทรศัพท์ไปหาเพื่อนนะคุณสวิทย์
อ่าใช่พูดจาภาษาเพื่อนมันจะทุกอย่างมันจะทลายไปหมดไม่มีกรอบไม่หนุนงั้นเหมือนอย่างนี้นะและนี่ก็คือ
เออเดี๋ยวจะช่วยกันก็จะช่วยกัน ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้อง
ต้องบอกว่าความงดงามจากขอบชายแดนที่คืนนี้เอามาฝากกันเลยเนาะ
ต้องขอบคุณสช
นะครับ
ที่ไปวางกลไกเรื่องของสมัชชาระดับพื้นที่ให้แต่ละคนได้มารู้จักกันคืนนี้หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะ
ครับ
เต็มอิ่มกับความมีน้ำใจหรือว่าจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติที่เราช่วยกันดูแลไม่ว่าคนนั้นจะเข้าเมืองด้วยตาม
อย่างน้อยนะ
ความผิดกฎหมายหรืออย่างไรแล้วแต่
ในฐานะพลเมืองไทยอ่ะผมแอบภาคภูมิใจในความมีมนุษยธรรมของแผ่นดินไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ำคืนนี้คงต้องลากันด้วยความรู้สึกดีงามแบบนี้เนาะนอนหลับฝันดีนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
บอกเล่า เก้าหกห้า ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด